เออไอเบส แล้วเรื่องมหาลัยมึงเอาไงต่อวะ
ลองสอบดูก่อนอะ ได้ที่ไหนกูก็เรียนที่นั่นแหละ
กูนึกว่ามึงจะตามไอเดียวไปเรียนต่อที่เชียงใหม่ซะอีก
ไอ้ดิวมันจะไปเรียนต่อเชียงใหม่เหรอวะ
เออ เดฟมันบอกกูเมื่อคืนอ่ะ มึงลองไปถามดิวดูดิ
เดี๋ยวนะ นี่มึงคุยกับไอ้เดฟด้วยเหรอ
ก็ มันทักมาขอรูปที่กูถ่ายอ่ะตอนวงพวกมันเล่นที่งานกิจกรรมชมรมอ่ะ
ถ้าไอ้ดิวมันจะไปเรียนต่อเชียงใหม่จริงอะ กูควรทำไงดีวะ
กูว่า มึงบอกชอบมันไปเลยดีป่าวะ
เออ อันนี้กูเห็นด้วยกับไอ้ไบร์ทนะ
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะ หรือว่ามึงจะปล่อยมันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
อ่ะ เขียนไหนมั่ง
อืม ฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งนี้เหรอ เขียนว่าอะไรอะ
ไม่บอกหรอก ค่อยไปลุ้นเอาเสร็จแล้ว อ่ะ
ใจหายเหมือนกันเนาะ เรียนด้วยกันตั้งหลายปีเจอกันทุกวันจู่ๆจะไม่ได้เจอละ
อืม ก็จริงอ่ะ
เราขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ ทุกเรื่องเลยอะที่เคยทำให้แกวุ่นวาย
แกก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ อีกอย่างเนี่ยเราต้องขอบใจแกด้วยแกช่วยเราทุกเรื่องเลย
เราต้องคิดถึงแกมากแน่เลยอะ
แค่เชียงใหม่เองปะ ไม่ได้ไปต่างประเทศสักหน่อย เดี๋ยวปิดเทอมก็กลับมาแล้ว
ถ้างั้นถ้าวันหนึ่งเราอยากกินข้าวเย็นแกบินมาหาเราเลยปะ
นั่นน่ะสิ ได้นะถ้ามีปีกข้างหลังอะ ไม่ก็แบบให้พ่อ ฮัลโหลซื้อเครื่องบินให้หน่อย
เออ เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
โอเคไปเจอกัน
บ๊ายบาย
เออ พวกไอเดฟให้มาตามกูเหรอ
เปล่า กูมาหามึงเฉยๆ กูมีเรื่องจะถามมึงอะ
เรื่องอะไรวะ
มึงจะไปเรียนเชียงใหม่เหรอ
อืม พ่อกูอยู่ที่นั่นน่ะ
แล้วมึงจะไปเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะอีกสักพักนึงแหละ นี่มึงมาถามกูแค่นี้อะนะ
เออ ไม่มีอะไรละงั้น งั้นกูไปก่อนนะ
เบส อย่าเพิ่งหันมา เสร็จละ หันมาได้แล้ว อืม
เออหันไปดิ
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพร้อมใครใครต่างพากันชอบเธอ เธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไปได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไข ใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
เสร็จละ
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
กูถามอะไรมึงเรื่องหนึ่งดิ
เรื่องอะไรวะ
มึงกับเฟิร์นเป็นอะไรกันเหรอ
มึงถามเรื่องกูกับเฟิร์นทำไมวะ
ไม่มีอะไรหรอกกูถามอย่างนั้นแหละ ก็เห็น เห็นมึงสนิทกันอะ งั้นกูไปก่อนนะ โชคดีนะมึง
มึงก็เหมือนกันนะ
อยากพูดความจริงออกไป ว่าใจฉันมีแต่เธอ ไม่มีที่เหลือให้ใครคนอื่นรักของฉันคือเธอคนเดียวอยากพูดความจริงว่ารักแต่กลัวว่าเธอไม่คิดเหมือนกันแล้วฉันจะทำอย่างไร เธอต้องเสียเธอไป ฉันคงทนไม่ได้
ทำอะไรเนี่ยเขียนดีวะเนี่ย
เพราะลอก
เขียนอะไรเนี่ย
การบ้าน
เขียนดีๆนะ
โอ้ยกูเขียนให้มึงเป็นเรียงความได้เลยเพื่อน
โอ้สุดยอดไปเลยสมกับที่เป็นเพื่อนรัก
เร ลงชื่อ
โอเค
จุ๊บจุ๊บปะ
เอาไอ้เบสมาพอดีเลยเขียนเสื้อให้กูด้วย
มึงเป็นไรเปล่าวะ มึงบอกไอ้ดิวยัง มึงโอเคปะเนี่ย ไม่เป็นไรมึง อย่างน้อยมึงก็ทำเพื่อคนที่มึงชอบดีที่สุดแล้วอะ โอ้ย
ตาบวมเล
มออะไรแล้วเนี่ยมออะไรแล้วเนี่ย
ย น้องเบสเฮ้ยมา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 อารมณ์นี้นะ
มา
มาเขียนเสื้อกูมามาเขียนเสื้อกูมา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 
อ่าอ่าปากกาปากกา
เบส เอาดีๆนะเพื่อนเอาดีๆนะเพื่อน
เอ้ยมึงอยู่ อยู่นิ่งๆดิ
อย่าทำหน้าอย่างนั้นดิวะ โอ้
โอ้ย
กลับมาแล้วครับแม่ แม่ทำอะไรอ่ะ
อ่ะดิว พอดีเลย แม่กำลังเก็บของให้ลูกอยู่อ่ะ
เก็บของ ทำไมต้องรีบเก็บวันนี้อะแม่
เพราะพรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้า ไปถึงที่นู่นพ่อเขาจะมารับที่สนามบิน
นี่เราต้องรีบขนาดนี้เลยเหรอแม่ อยู่ต่ออีกสักอาทิตย์ไม่ได้เหรอ
พอดีช่วงนี้พ่อเขาลางานไว้แล้วอ่ะ เขาอยากให้ดิวลองมาอยู่ที่นู่นก่อนเปิดเรียน จะได้ชินกับอะไรหลายๆอย่าง
นี่มึงยังไม่มีมือกีตาร์กับนักร้องนำเหรอวะ
อืม
กูพอมีแนะนำคนหนึ่งว่ะ
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางที มันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้ จริงๆเราไม่เคยทำอะไรเพื่อใครมากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ดิวเป็นคนแรกเลยนะ ที่ทำให้เราพยายามเปลี่ยนตัวเอง แค่หวังว่าวันหนึ่งเผื่อดิวจะหันมามองเราบ้าง แต่ดูเหมือนมันจะไม่ง่ายเลยนะ บางทีก็มีคำถามนะ ว่าทำไมเราต้องเกิดมา เราต้องมีความรู้สึกแบบนี้ ทำไมเราไม่รู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงให้มันรู้แล้วรู้รอด ทุกอย่างมันคงง่ายกว่านี้มาก จริงๆเราก็กลัวเหมือนกันนะ ถ้าสุดท้ายแล้ว ดิวคิดกับเราแบบนั้นไม่ได้จริงๆ มันคงจะเจ็บน่าดูเลย หรือว่าเราควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ได้แอบมองคนที่ชอบ ในมุมของเราคนเดียวแบบนี้ต่อไปดีนะ
อยากจะรู้เธอจะมีใจหรือเปล่า อยากจะรู้เธอมีคนอื่นหรือเปล่าต้องเก็บคำถามเอาไว้ในใจทุกวัน อยากพูดความจริงออกไป ว่าใจฉันมีแต่เธอ ไม่มีที่เหลือให้ใคร คนอื่นรักของฉันคือเธอคนเดียวอยากพูดความจริงว่ารักแต่กลัวว่าเธอไม่คิดเหมือนกันแล้วฉันจะทำอย่างไร ถ้าต้องเสียเธอไป ฉันคงทนไม่ได้
แค่อยากมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
แค่ได้ชอบเธอ
ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบ
ได้
กับ
มองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้
ไม่มี
ว
เงื่อนไข
ใดๆในความหวังดี
พอเรื่องดีๆที่มีตอนนี้
แค่ได้พบเธอ
คือการได้รู้ว่าเธอคนนี้ได้มีความสุขแค่เพียงเท่านี้ฉันก็
อุ่นใจ